สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในซูมแล้วก็ในเพจ Facebook ด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งค่ะ ก็รายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ถ่ายทอดเรื่องราวสิ่งที่พี่น้องเราได้ทำจริงขับเคลื่อนจริงทั่วประเทศไทยเลย ซึ่งเราจะได้เรียนรู้แบบนี้ทุกวันนะคะพฤหัสที่2และพฤหัสที่4ของทุกเดือนและบางทีเนี่ยก็จะมี
เปิดแล้ว อืม
EP พิเศษด้วยนะคะ ซึ่งก็จะขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ ก็ชื่อสโนชาชันวีระวงศ์ค่ะ หรือเรียกว่าน้องบัวก็ได้นะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอช.ค่ะ ซึ่งบทบาทของตัวบัวเองนะคะ ก็จะดูในเรื่องของประเด็นสวัสดิการชุมชนและประเด็นการต่อต้านทุจริต
เปิดปาก เปิดเสียงอยู่ เปิด เปิดมาอยู่
และการสร้างสังคมสุจริตนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะบัวไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ยังมีพิธีกรสาวสวยนั่งอยู่อีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวให้พี่เป้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปวริศาบุญประสบนะคะ เป็นผู้แทนสภาองค์กรชุมชนตำบลจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แล้วก็มาทำงานร่วมกับ รายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งเนี่ยนะคะ ในฐานะที่เป็นผู้แทนขบวนองค์กรภาคเหนือนะคะ วันนี้นะคะสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งของเรานะคะ มาถึง EP ที่ 33 แล้วนะคะ น้องบัว วันนี้นะคะชื่อตอน
โอ้โหไวมากเลยค่ะ
<laughs> ชื่อตอนว่านะคะสองแควร่วมใจสร้างสังคมสุจริตจังหวัดพิษณุโลกนะคะ พลังของประชาชนนะคะ ในการสร้างความเข้มแข็งเนาะแล้วก็เรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็งและการเฝ้าระวังการทุจริตโดยเครือข่ายองค์กรชุมชนนะคะ เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่โปร่งใสเข้มแข็งและเป็นธรรมค่ะ
ดีเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ก็จะขอเล่าถึงที่มาที่ไปของรายการสักนิดนึงค่ะว่าเริ่มต้นยังไงนะคะ ก็รายการสื่อสร้างสรรค์นี้นะคะ มีไว้เพื่อเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนของพี่น้องขบวนองค์กรชุมชนทั้งในระดับตำบลจังหวัดแล้วก็ในประเด็นต่างๆด้วยนะคะ อย่าง EP ที่แล้วเนี่ยเราก็มีการพูดถึงแปดริ้วเมืองน่าอยู่ชุมชนเป็นสุขสังคมสุจริตทุกคนสามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ที่เพจ Facebook หรือใน YouTube ได้เลยนะคะ จะมีทีมงานนะคะตัดต่อเอาไว้ได้ฟังกันแบบลื่นหูลื่นตากันเลยค่ะ ค่ะ ซึ่ง หัวข้อต่างๆที่ผ่านมานะคะ เราก็จะมุ่งเน้นไปที่ภาคประชาชนเป็นหลักนะคะ ว่าเขาทำยังไง ทำแบบไหน มีรูปธรรมเกิดขึ้นยังไงบ้าง ซึ่งหัวข้อในวันนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากเลยนะคะพี่เป้ <laughs> เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเนี่ยจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขาจัดการในการสร้างสังคมสุจริตยังไง
ใช่ค่ะ
มีหลักคิดยังไง แล้วก็มีวิธีการยังไงบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีวิทยากรกิตติมศักดิ์ทั้ง3คนเลย งั้นเดี๋ยวขอเชิญท่านถัดไปนะคะ คุณสายรุ้งบุญอินทร์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอเค
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมชื่อนายสายรุ้งบุญอินทร์นะครับ ก็ตำแหน่ง นะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่ 13 ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับ ที่ทำงานอยู่เป็น ประธานนะครับ สภาองค์กรชุมชนตำบลบ้านกลางนะครับ แล้วก็ เป็นประธานโซนนะครับ ที่ดูแล 3 โซนนะครับ ก็มีวังทองเนินมะปราง บางกระทุ่มนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับ ก็ ทำงานเกี่ยวกับสภาองค์กรชุมชนนะครับ เครือข่ายสภาองค์กรชุมชนนะครับ ก็ทางผมนะครับ เป็นประธานนะครับ ก็ ที่ทำงานอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นเครือข่ายของ คนของกลุ่มของชาวบ้านนะครับ กลุ่มของชาวบ้าน กลุ่มรากหญ้านะครับ วิถีของชาวบ้านนะครับ ก็ประธานสภาองค์กรชุมชนนะครับ ก็จะเข้าถึงในจุดนี้นะครับ ก็จะมีทาง ผู้ร่วมเป็นคณะกรรมการนะครับ ก็เป็นผู้ช่วยนะครับ บางครั้งก็เป็นกลุ่มแม่บ้านสตรีต่างๆ อสมนะครับ มีส่วนร่วมกลุ่มสตรีนะครับ แล้วก็กลุ่มทอผ้าอะไรต่างๆครับ ก็เป็นคณะกรรมการของสภาองค์กรชุมชนนะครับ กลุ่มนี้นะครับของสภาองค์กรชุมชนนะครับ ก็จะมีบทบาทนะครับ เกี่ยวกับ การเข้าถึงของชาวบ้านได้ดีนะครับ เป็นที่ไว้วางใจในการทำงานนะครับ เพราะว่า เป็นของ ผู้นำนะครับ บางครั้งก็เป็นของกลุ่ม ชาว หมู่บ้านเองนะครับ อยู่กันมานะครับ ก็จะมีความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ เกี่ยวกับ การทำงานนะครับ ก็ทำไมนะครับ เกี่ยวกับการทำงานของสภาองค์กรชุมชนนะครับทำไมถึงต้องลุกขึ้นมานะครับ เกี่ยวกับ การรณรงค์นะครับ การทุจริตต่างๆนะครับ เพราะว่าสภาองค์กรชุมชนนะครับ เป็นสภาที่มีประชาชนนะครับ ให้ความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นแล้วก็ ร่วมกันในการทำงานนะครับ เกี่ยวกับ ความรู้ต่างๆนะครับ ก็มีทางของสำนักงานนะครับปปทนะครับ ให้ โครงการเกี่ยวกับการป้องกันปราบปรามทุจริตนี้มานะครับ ของสภาองค์กรชุมชนนะครับ ก็ได้รับงบโครงการนี้มานะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านนะครับ ได้รู้เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับการห่างไกลการทุจริตนะครับ การป้องกันตัวยังไงนะครับ ก็สภาองค์กรชุมชนนี้ก็มีบทบาทมากนะครับ ในการทำงาน ร่วมกับทางภาคของ สำนักงานปปทนะครับ ก็ชาวบ้านนะครับก็จะได้รู้จักการป้องกันตัวนะครับ ห่างไกลนะครับ การทุจริตนะครับ ก็สภาองค์กรชุมชนนี้นะครับ ก็มีทุกตำบลนะครับ ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ ทางสภาองค์กรชุมชนนะครับ ก็มีการ ทำเวิร์กช็อปนะครับ แล้วก็หน่วยงานภาคีนะครับ ในตำบลนะครับ ก็มีทั้ง หน่วยงานของทางภาครัฐนะครับ แล้วก็หน่วยงานของทางเอกชนต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้งกำนันนายกนะครับผอ.โรงเรียนนะครับผอ.รพสตชลบอปพลนะครับตำรวจสายตรวจกลุ่มแม่บ้านพระสงฆ์ต่างๆนะครับ ที่เข้าร่วมหน่วยงานภาคีนี้นะครับ ก็ทำให้นะครับกระจายความรู้ไปต่างๆ สู่กับชุมชนนะครับ ก็ปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งชาวบ้านนะครับ โทรมานะครับ รายงานเกี่ยวกับการทำถนนนะครับประปาอะไรต่างๆนะครับ ว่า มีเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าเราให้ความรู้ไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการห่างไกลการทุจริตอะไรต่างๆนะครับ ทาง ที่หน่วยงานภาคีนะครับ ก็เอาไปกระจายสู่ชุมชนนะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านชุมชนนะครับ รู้นะครับ ก็มีการสอบถามถนนกว้างเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนายิ่งขึ้นมานะครับ แต่ก่อนเงียบกริบนะครับ ทำถนนหนทางอะไรไม่มีรายงาน เดี๋ยวนี้รู้จักมีการโทรมาสอบถามถนนกว้างเท่าไหร่นะครับ ท่อหนาเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นผลดีนะครับกับชาวบ้านนะครับ เพราะว่าชาวบ้านก็ได้ความรู้นะครับ แต่ก่อนก็อาจจะเข้าไม่ถึงพอมีสภาองค์กรชุมชนนะครับ ก็มีเป็นทำให้ชาวบ้านตื่นตัวขึ้นมานะครับทำให้ชาวบ้านตื่นตัวแล้วก็เสาะหานะครับ บางครั้งอาจว่าจะจับผิดก็ได้นะครับเสาะหาความผิดปกติของโครงการนะครับ ก็เอามารายงานพูดคุยกันในสภานะครับ ก็เป็นบทบาทหนึ่งนะครับของสภาองค์กรชุมชนนะครับผม
โอ้โห
โอเค
ดีเลยค่ะ ขอบคุณพี่สายรุ้งมากนะคะ ก็ได้เห็นมุมมองแล้วก็บทบาทที่ชัดเจนเลยค่ะ ก็
ต่อไปในช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อาจจะชวนคุยในฐานะที่เป็นพื้นที่ปฏิบัติการนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ ได้ทำ เรื่องของการต่อต้านการทุจริตหรือว่าการสร้างสังคมสุจริตด้วยตัวเองเนี่ยในฐานะที่เป็นพื้นที่ปฏิบัติการแล้วก็ในนามขบวน ของจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยนะคะ ทำ คือชุมชนลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่โปร่งใสอันนี้ค่ะอาจจะให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงเรื่องเกี่ยวของการทำงานในพื้นที่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจน เป็นรูปธรรมหรือว่าจนเป็นความสำเร็จอันนี้ค่ะอาจจะเริ่มจากพื้นที่โดยที่สายรุ้งก่อนนะคะ นี้ค่ะไม่แน่ใจกำนันสนองภาพหายอีกแล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมก็ผู้ใหญ่สายรุ้งบุญอินทร์นะครับ ก็เป็นประธานสภาองค์กรชุมชนนะครับ ก็ จะคลุกคลีนะครับ อยู่กับชาวบ้านนะครับ เพราะว่าเป็นสภาของชุมชนนะครับที่ก็จะมีชุมชนนะครับ มีส่วนร่วมนะครับในการ ทำของสภาของภาคของสภาองค์กรชุมชนนะครับ ก็จะมีชุมชนนะครับ เข้ามาเป็นส่วนร่วมส่วนมากนะครับ เพราะว่าสภานี้นะครับ ก็เหมือนว่าสภาของชุมชนโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ชุมชนนะครับ ก็จะมีตัวแทนของแต่ละชุมชนนะครับ เข้ามาเป็นคณะกรรมการแล้วก็สื่อสารของทางสภาองค์กรชุมชนนะครับ ที่ไปรับข้อมูลมาจากทางพอช.บ้างนะครับปปท.บ้างนะครับ แล้วก็ไปขยายผลนะครับ ให้กับชาวบ้านนะครับ กลุ่มรากหญ้านะครับ ทำให้เกิดนะครับ ความ สื่อสารกับชาวบ้านได้ดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการพูดคุย ของสภาองค์กรชุมชนนะครับ เป็นสภาของชาวบ้านการพูดคุยนะครับ ก็ต้องเข้าถึงกับชาวบ้านนะครับ การแนะนำนะครับ เสนอแนะต่างๆนะครับ ให้ชาวบ้านทำความเข้าใจนะครับ ร่วมไปกับทางสภานะครับ การบริหารจัดการต่างๆนะครับ ที่ชาวบ้านนะครับ บางครั้งนะครับ เข้าถึงของหน่วยงานรัฐอาจจะไม่เข้าถึงครับ แต่ทางสภาองค์กรชุมชนที่อยู่ในชุมชนนะครับ เป็น ชุมชนของเป็นสภาที่เข้มแข็งนะครับทำให้ชาวบ้านนะครับ เชื่อมั่นนะครับ ในการทำงานนะครับ ว่าสภาองค์กรชุมชนนะครับ สามารถนะครับ ไปในทิศทางที่ถูกต้องและก็สามารถเป็น สภาที่ชี้นำให้เขาทำถูกได้นะครับ เพราะว่าการที่สภาองค์กรชุมชนนั้นมีทางคณะกรรมการแล้วก็มีส่วนร่วมต่างๆนะครับ แล้วก็ชาวบ้านนะครับ ได้มีส่วนร่วมโครงการงานต่างๆแล้วนะครับ ชาวบ้านนั้นนะครับ ก็ได้สื่อสารกับทางสภานะครับ เป็นที่เข้าใจในการทำงานนะครับ ไม่ว่าโครงการของปปทนะครับพอช.ต่างๆ ของทางอำเภอและทางจังหวัดต่างๆ ที่ทางกลุ่มของสภาได้รับรู้มานะครับ ก็เอาไปสื่อสารให้ชาวบ้านนะครับทำความเข้าใจนะครับ ชาวบ้านก็ตื่นตัวนะครับ ในการป้องกันปราบปรามทุจริต ต่างๆนะครับ ชาวบ้านบางคนนะครับ ก็บางครั้งใหม่ๆก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ว่าจะไปปราบปรามยังไงครับ ก็เราทำความเข้าใจนะครับ การปราบปรามนะครับ เป็นนอกเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ครับ เพียงแต่เรานะครับ เป็นชาวบ้านนะครับ แล้วก็สามารถสื่อแล้วก็ รับสื่อจากทางสภาองค์กรชุมชนไปปฏิบัตินะครับ แล้วก็มีการรายงานผลกลับคืนมาทางสภานะครับ บางครั้งก็มารายงานทางกลุ่มนะครับ กลุ่มไลน์ของทางสภาองค์กรชุมชนเอง หรือทางโทรศัพท์มาแจ้งกับทางประธานสภาองค์กรชุมชนเองนะครับ ก็ทางประธานสภาองค์กรชุมชนนะครับ ก็ได้รับรู้ปัญหาต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ ความไม่โปร่งใสบ้างนะครับ หรือความไม่เข้าใจของชาวบ้านบ้าง บางครั้งก็มีการโทรมาสอบถามทางประธานสภานะครับ ทางประธานสภานะครับ ก็ให้รายละเอียดต่างๆครับว่าความเป็นมาแบบนี้นะครับ รายละเอียดเป็นแบบนี้นะครับ ก็อธิบายให้ชาวบ้านนะครับทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับโครงการต่างๆของทางภาครัฐนะครับ บางครั้งชาวบ้านนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการปกป้องนะครับ สิทธิของตัวเองนะครับ บางครั้งนี่สิทธิของตัวเองในการ ทำงานหรือโครงการต่างๆนะครับ ถ้าชาวบ้านทำความเข้าใจแล้วนะครับ สิทธินั้นนะครับ มันก็เกิดผลประโยชน์กับของตัวของชาวบ้านเองนะครับผม
โอเค ขอบคุณมากนะคะ ก็เหมือนอย่างที่พี่ประสิทธิ์บอกนะคะว่าใน พื้นที่เนี่ยมีการตื่นตัว ที่สายรุ้งบอกว่ามีการตื่นตัว ก็ตอนแรกที่ประสิทธิ์บอกว่า หลาย ๆ พื้นที่อยากจะมาออกรายการเรานะคะ แต่ทีนี้ย้ำคิดย้ำทำอีกทีโดยที่สายรุ้งนะคะว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่พื้นที่ของตำบลที่พี่สายรุ้งเคลื่อนงานเองนะคะ ก็คือตำบลเขาเรียกว่าอะไรตำบลบ้านจานใช่ไหมคะ อันนี้เนาะ
ครับ
ก็ยังมีพื้นที่อื่นที่อยากที่ที่มีการทำเรื่องของสร้างสังคมสุจริตเนี่ย โดยใช้พื้นที่สภาองค์กรชุมชนในการเคลื่อนงาน ค่ะ ต่อไปจะ อยากจะ ให้ทางพื้นที่นะคะ ไม่แน่ใจว่ามีการพูดคุยกันถึงเรื่องของคนรุ่นใหม่ไหม หรือว่าเรื่องของคนในชุมชนที่เวลาที่เราทำเรื่องของการต่อต้านการทุจริตหรือว่าการป้องปรามการทุจริตเนี่ยเขา มีคนรุ่นใหม่มาช่วยเราไหมแล้วก็เรื่องพฤติกรรมหรือว่าทัศนคติต่อการต่อต้านการทุจริตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไม่แน่ใจว่าทางให้ทางพื้นที่ลองแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยก่อนนะคะ เรื่องของ คนรุ่นใหม่มีเข้ามาเพิ่มเติม ในพื้นที่ไหมเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม แล้วก็ทัศนคติต่อเรื่องของการต่อต้านการทุจริตนะคะ ผู้ใหญ่สายรุ้งค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็สำหรับแนวทางนะครับ การ ร่วมมือนะครับของคนรุ่นใหม่นะครับ เกี่ยวกับเยาวชนนะครับ หรือวัยรุ่นนะครับ ก็มีนะครับเป็นสถานเกี่ยวกับสถานศึกษานะครับ ที่ มีเป็นภาคีนะครับส่วนร่วมนะครับ ในการทำเวิร์กช็อปนะครับ หรือเวทีนะครับของปปทนะครับ ก็มีทั้งผอนะครับ มาเป็นทั้งภาคีนะครับ ก็เอาไปนะครับ สื่อสารให้กับทางโรงเรียนนะครับ ก็เป็นการปลูกฝังนะครับ แล้วก็ เป็นสื่อนะครับ ก็มีทั้งสื่อของการเรียนรู้นะครับ ของเยาวชนนะครับ ก็มีบางโรงเรียนนะครับ ที่เอาไปนะครับ สร้างเป็น หนังสั้นนะครับ เกี่ยวกับการป้องกันปราบปรามทุจริตนะครับ ให้เด็กและเยาวชนนะครับ มีส่วนร่วมนะครับ ทั้งตำบลของตำบลบ้านกลางเองนะครับ ก็มีทางโรงเรียนนะครับ เด็กเยาวชนนะครับ เข้ามีมาส่วนร่วมนะครับ ในการ เป็นตัวแทนของเยาวชนนะครับ เข้ามาเป็นส่วนร่วมนะครับ ทางสภาองค์กรชุมชนนะครับ ก็ ให้คำแนะนำนะครับ หรือสื่อการเรียนรู้นะครับ ให้กับเด็กเยาวชนนะครับ สร้างความเข้าใจนะครับ อาจจะเป็น ตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับ เราก็ต้องมีการปลูกฝังตั้งแต่เด็กและเยาวชนนะครับ ทางสภาองค์กรชุมชนของตำบลนะครับ ก็ มีภาคีของทางผอ.โรงเรียนนะครับ หรือครูนะครับที่มาเข้าส่วนร่วมของภาคีของภาค ของสำนักงานปปท.โครงการปปท.นะครับ ก็เอาไปกระจายนะครับ ให้กับ ทางวัยรุ่นนะครับ หรือเด็กเยาวชนนั้นนะครับ ได้ตื่นตัวนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ เป็นอนาคต ของ ตำบลหมู่บ้าน เป็นอนาคตของหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ระดับตำบลอำเภอจังหวัดภายภาคหน้าต่อไปนะครับสำหรับเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ ก็ มีส่วนร่วมนะครับ มากๆนะครับ ในการทำโครงการนี้ครับผม
ค่ะก็คำถามนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะพิเศษนิดนึงอะคือ บัวอยากจะทราบอะค่ะในบรรดาเราทั้งหมดเนี่ยเราจัดว่าเราถือว่าเป็นหัวแถวเหมือนกันเนาะหัวแถวในการทำเรื่องสังคมสุจริตเนี่ย บัวก็เลยอยากทราบอะค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นทั้งกิจกรรมมีปลูกจิตสำนึกแล้วก็ยังมีได้รางวัลอีกนะคะก็ที่พี่ประสิทธิ์ได้เล่าไปให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะอยากจะถามพี่ๆอะค่ะพี่สายรุ้งแล้วก็พี่สนองเลยนะคะว่า อยากจะบอกอะไรกับคนที่คิดที่จะทำเรื่องนี้คะเผื่อในวันนี้ค่ะเขายังไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาทำด้วยตัวเองอาจจะยังมีความกังวลอยู่ไหมมีความกลัวอยู่ไหมหรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเราจะจับทางยังไงดีเราจะไปในทิศทางไหนดีเพื่อที่จะมาอยู่ณจุดนี้ได้อะค่ะเดี๋ยวเรามาฟังในมุมของพี่สายรุ้งดีกว่าค่ะว่าคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงแล้วอยากจะบอกอะไร ว่าแบบเอ้ย เราทำได้แล้วนะแล้วนายทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวให้พี่สายรุ้งลองแลกเปลี่ยนนิดนึงค่ะ
ครับก็ การทำงานนะครับของสภาองค์กรชุมชนนะครับ ก็จะเป็นการทำงานเกี่ยวกับ การคลุกคลีอยู่กับชาวบ้านกลุ่มรากหญ้านะครับ ก็เป็นการ ทำให้นะครับ การเกิด ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ การทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ก็จะเป็นการทำงานง่ายนะครับ เกี่ยวกับโครงการต่างๆนะครับ อย่างเช่น โครงการของทางภาครัฐนะครับ ชุมชนนะครับ ชาวบ้านนะครับ ก็ จะได้รู้นะครับ เกี่ยวกับ การรายงานนะครับ กล้าพูดกล้าคุยนะครับ เกี่ยวกับ ความไม่โปร่งใสต่างๆ ของชาวบ้านนะครับ ทางประธานสภาองค์กรชุมชนนะครับ หรือผู้นำนะครับ ท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ก็เป็นภาคีส่วนร่วมนะครับ ก็ได้รับรู้จากชาวบ้าน โดยตรงนะครับ เพราะว่าจะไปรายงานให้ทางภาครัฐนะครับ ทางกระทรวงอะไรต่างๆนะครับ ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าชาวบ้านนะครับ ก็คงจะไม่สะดวกถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามีทางสภาองค์กรชุมชนเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ มีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ทำงานอยู่ในชุมชนนั้นนะครับ ก็เป็นการทำงานความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างชาวบ้านชุมชน และก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับทำให้เกิดการพูดคุยนะครับ ประสานงานที่ดีนะครับ แล้วก็เข้าใจกันทั่วถึงเข้าใจกันง่ายนะครับ ก็แนวทางการทำงานของทางสภาองค์กรชุมชนนะครับ ก็เป็นแนวทางนี้นะครับ ในการประสานงานของชาวบ้านนะครับ เป็นการทำงานของ ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ทำให้เกิดการทำงานที่ในชุมชนนั้นเข้มแข็งเกิดขึ้นมานะครับทำให้ชุมชนนั้นเข้มแข็งแล้วก็ ห่างไกลการทุจริตได้นะครับ เพราะว่าถ้ามีชุมชนที่เข้มแข็งแล้วนะครับ ความเข้าใจที่ดีแล้วนะครับ ในการสื่อสารโครงการต่างๆนะครับ ของความทุจริตความไม่โปร่งใสนะครับ ห่างไกลนะครับ ก็ทำให้ชาวบ้านนั้นนะครับ มีความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ แล้วก็แนวทางการทำงานนั้นนะครับ ก็จะไปได้โดย ไม่ไปข้องเกี่ยวการทุจริตนะครับ แล้วก็ทางสภาองค์กรชุมชน แล้วก็ผู้นำนั้นนะครับ ก็จะมีการทำงานที่ดีนะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็จะมีความเข้มแข็งกับทางผู้นำแล้วก็การทำงานนั้นนะครับ จะ พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
ก็ต้องขอบคุณทางพิธีกรทั้ง3ท่านด้วยนะคะ ที่มาร่วมแลกเปลี่ยนกับเราในวันนี้นะคะ ปกตินะคะ รายการเราก็จะเลิกประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะคะพี่บัววันนี้นะคะ ก็มีการแลกเปลี่ยนซักถามแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เห็นอาจารย์เป้อีกครั้งนะคะ เพราะว่า สมัยเป้เป็นสาวๆก็ได้ไปเรียนรู้จากแกเหมือนกันนะคะ ก็พอเห็นอาจารย์ก็ตกใจเหมือนกันนะคะว่าอุ๊ยอาจารย์แบบ พอเจอปีนี้อาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่าสุขภาพดีหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้นะคะทางรายการสื่อสร้างสรรค์ ชุมชนเข้มแข็งของเรานะคะไอ EP ที่ 33 นะคะ ก็ถึงเวลาที่เหมาะสมที่พวกเราจะไปพักผ่อนกันนะคะ แต่ต้อง ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่จังหวัด พิษณุโลกนี่มาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาเติมเต็มมาสร้างแรงผลักดันให้กับหลาย ๆ เรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่อต้านการทุจริตเรื่องของการจัดการตนเองเรื่องของยุทธศาสตร์จังหวัดเรื่องของการเคลื่อนงานในหลาย ๆ มิตินะคะ วันนี้ทาง ผู้จัดรายการของสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ